สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้
พี่จอเขาอยู่ตรงนี้ได้ไหม
นางรำกำลังจะรำกันนะครับ
ภาพบรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมาแล้วนะคะ มีทั้งเสียงเพลง มีทั้งนางรำนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำลอง แต่งก่อนนัวเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ทางนะครับ
กระเป๋าไหมครับกระเป๋าสีชมพู
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ